คราวที่แล้วเราเบรกเพื่อให้รถหยุดโดยการใช้ Engine Brake ด้วยการใช้เบรกหน้าเบรกหลังแล้วก็ระบบ ABS แต่เที่ยวนี้นะครับเบรกลดความเร็วเพื่อที่จะไปต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมครับ ผมนมีสาครนะครับอยู่ที่ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับสถานที่ฝึก สำหรับ ผู้ที่สนใจการขับขี่ในรูปแบบของ Adventure and Enduro นะครับกับเจ้า Yamaha Tenere 700 หรือเจ้า T7 นะครับสุดยอด Adventure Bike ของสายลุยที่ชอบเดินทางด้วยนะครับ เที่ยวนี้เราจะเบรกเพื่อจะไปต่อนะครับต้องขอย้ำกันอีกนิดนึงนะครับว่าการเบรกเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเราเบรกโดยสัญชาตญาณหมายถึงว่าเราไม่มีอาการเกร็งแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นก็ต่อเมื่อเราพยายามที่จะฝึกทำซ้ำบ่อยๆในขั้นตอนที่ถูกต้องฝึกแบบนั้นจนร่างกายมันจดจำนะครับทุกครั้งที่เราจะลดความเร็วมันก็จะเป็นสัญชาตญาณออกมาโดยที่เราไม่ต้องสั่งความหมายก็คือเพิ่มเติมในรายละเอียดแล้วก็ต่อยอดเตรียมความพร้อมนะครับต่อไปเป็นการเปลี่ยนทิศทางเป็นการผ่านอุปสรรคนะครับเราจะต้องแล้วก็เตรียมพร้อมแบบไหนวิธีการยังไงนะครับมีจุดที่ต้องระมัดระวังหรือว่าให้ความสนใจในการฝึกกันเป็นพิเศษอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
ขอแบ่งขั้นตอนการฝึกออกเป็น3หัวข้อก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นขั้นตอนที่1ประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ลงมือทำไม่ลังเลเราจะต้องอ่านเส้นทางให้ออกว่าเส้นทางมีการยึดเกาะที่ล้อรถได้ขนาดไหนนะครับตัดสินใจอย่างรวดเร็วแม่นยำข้อที่2ปรับท่าให้อยู่ในท่าที่พร้อมคุมรถนั่นคือถ่ายน้ำหนักไปด้านหลังเบรกหน้าเบรกหลังโดยการแบ่งนิ้วที่เหมาะสมพร้อมกับลดเกียร์ลงมาครับซึ่งตรงนี้ขั้นตอนนี้เราก็ได้ฝึกกันไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับสำหรับข้อที่3 ลีนคลัตช์ในเกียร์สุดท้ายทิ้งเบรกหน้าแล้วก็ปรับท่าให้พร้อมคำอธิบายก็คือทุกเกียร์ก่อนหน้านี้นะครับเราจะเป็นลักษณะเหยียบเกียร์แล้วก็ทิ้งคลัตช์ทิ้งคลัตช์จนกระทั่งเรามาอยู่ในเกียร์สุดท้ายเนี่ยเราจะลีนคลัตช์ไว้ซึ่งบางทีเขาก็เรียกกันว่าอมคลัตช์อะไรประมาณนั้นนะครับคือไม่ปล่อยหมดตรงนี้จะป้องกันทั้งเครื่องดับตอนที่เราเลี้ยวแล้วก็จะใช้เรียกกำลังตอนที่เราออกจากมุมเลี้ยวด้วยนะครับ
ต่อจากนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับนะจุดที่เราเริ่มเลี้ยวนะครับต้องทิ้งเบรกนะครับเบรกหน้าเบรกหลังก็จะปล่อยไปขยับร่างกายนะครับจากที่เราถ่วงด้านหลังเพื่อที่จะให้รถ นะครับมันเกาะกับพื้นนะครับเราก็จะย้ายนะครับย้ายน้ำหนักมาถ่วงด้านหน้าในกรณีที่เรา ไม่ได้นั่งนะครับถ้าโค้งนี้เราจะยืนเลี้ยวนะครับเราก็จะ movement นะครับถ่ายเทน้ำหนักนะครับย้ายตัวเราไปด้านหน้ารถนะครับแต่ถ้าเรานั่งนะครับ มันก็จะมาสิ้นสุดตรงตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เรานั่งนะครับนั่งใกล้ถังน้ำมันที่สุด นะครับถ้าเป็นโค้งขวาเนี่ยนะครับเราจะทิ้งเบรกโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเท้าเราพอละลงไปจากพักเท้าเนี่ยเราก็จะไม่มีเบรกหลังแล้วนะครับนั่นคือจุดที่ผมบอกว่าเราใช้ Engine Brake เท่านั้นสำหรับการควบคุมความเร็ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับในการเบรกที่จะไปต่อนี่ครับคือการที่จะต้องเบรกด้วยแล้วก็ดูทางเข้าทางออกด้วยนะครับเราจะต้องดูร่องดูลายไปด้วยประเมินความเร็วไปด้วยนะครับซึ่งมันจะมีงานให้ทำเยอะกว่าการเบรกเพื่อจะหยุดนะครับทีนี้มาดูในกรณีที่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนเราอาจจะมาเร็วเกินไปหรือว่าพื้นนะครับมันอาจจะลื่นมากกว่าที่เราประเมินไว้ถ้าเราเบรกเฉยๆนะครับไม่มีทักษะอะไรที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมมันมายังไงมันก็เบรกเมื่อทะลุไปในการซ้อมมันคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็แต่ถ้าในชีวิตจริงมันอาจจะเป็นต้นไม้มันอาจจะเป็นบ้านคนมันอาจจะเป็นหุบเหวอันตรายแน่นอนครับวิธีที่เราจะแก้นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยต้องทำให้รถมันสไลด์วิธีการนะครับจะเบรกยังไงเมื่อเราเริ่มใช้เบรกหลังนะครับใช้เบรกหลังหนักๆเนี่ย ตัวคนขี่นะครับจะ ให้น้ำหนักไปทางด้านใน เมื่อล้อหลังเริ่มที่จะ สไลด์ออกด้านข้างนะครับฝึกไว้เลยนะครับให้ดันนะครับดันมือขวาสวนออกไปเลยนะครับ ฝึกจากความเร็วต่ำๆก่อนนะครับแล้วก็โหนน้ำหนักไปด้านในนะครับ เหยียบพักเท้าด้านในมากกว่าด้านนอกนะครับแล้วก็ผลักแฮนด์ด้านในสวนออกมานะครับบางทีวิธีการ ที่เราใช้มือซ้ายดึงเข้ามาอย่างเดียวนะครับมันไม่มีกำลังพอนะครับต้องดัน มือขวาออกไปช่วยด้วย คือจะย้อนกลับมาในจุดแรกๆ ที่ผมพยายามบอกว่าเวลาเราควบคุมรถออฟโรดนะครับพยายามที่จะแบ่งนิ้ว1นิ้วหรือ2นิ้วไปควบคุมคลัตช์ควบคุมเบรก ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะครับ ตอนที่เราจะแก้อาการสไลด์ของรถอะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่มีกำลังที่จะไปควบคุมมันโอเคเราลองไปซ้อมกันดูนะครับ บทสรุปของการลดความเร็วหรือการเบรกอย่างมีประสิทธิภาพนะครับมัน น่าจะเริ่มจาก ขั้นตอนที่1ก็คือเรื่องของการประเมินสถานการณ์ นะครับ เราต้องอ่านให้ออกนะครับว่าผิวดินนะครับหรือทางวิ่งมีการยึดเกาะ ประมาณไหนนะครับแล้วก็ ความคุ้นเคยก็จะบอกกับเราเองว่ารถของเรา engine brake มันตึงมือขนาดไหนนะครับเบรกหน้าเบรกหลัง มันอยู่นะครับตามสั่งขนาดไหนนะครับแล้วก็อย่างที่2คงเป็นเรื่องของ ความเป็น ธรรมชาติสัญชาตญาณแต่จะเรียกนะครับนั่นคือการฝึกจนกระทั่ง เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ทั้งเบรกทั้งเกียร์ นะครับแล้วก็ปรับท่าโดยที่ไม่ต้องมัวคิดไม่ต้องมัวสั่งอยู่ทุกอย่างเป็นไปตามอัตโนมัตินะครับ อย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของความพร้อมที่จะ ไปต่อจากจุดนั้นนะครับตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดที่เราจะต้องฝึกจนกระทั่งนะครับ เราสามารถที่จะทิ้งเบรกได้ตรงจังหวะเราสามารถที่จะเปลี่ยนท่านะครับ หรือว่า movement ของเราจากท่าเบรกมาเป็นท่าที่พร้อมจะคุมรถออกนะครับแล้วก็เรื่องของการ อ่านร่องอ่านลาย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ หนีไม่พ้นนะครับ การฝึกการทำซ้ำใน รูปแบบที่ถูกต้องและที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของตัวช่วยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ในตัวรถนะครับ จะช่วยให้เราทำการฝึกโดยที่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เป็นต้นว่านะครับ อย่างตัวนี้กระจกนะครับ เวลาเดินทางก็เอาออกมานะครับ เวลาจะฝึกก็พับกลับเข้ามา แล้วก็ตัว handguard นะครับที่ผมใส่มาตัวนี้เป็นของ Touratech ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดการล้มนะครับ จะช่วย save ไม่ให้ชิ้นส่วนอื่นเสียหาย และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือรถที่ตอบสนองแล้วก็ให้ความแม่นยำในการขับขี่นะครับ มีกำลังเพียงพอ มีระบบเกียร์ระบบคลัตช์ที่ตอบสนองได้แม่นยำพวกนี้นะครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาการขับขี่ได้ทั้งนั้นครับ